วันนี้ฉันก็จะมาลำให้ยายดูนะคะทุกคน อายุยาว มาเลดลุนฮะเออเออเอยเจริญสี พระเพื่อนพี่แพงน้อง
ไอ้ต้องล้ำด้วย
สองสมอน เออ งามทรง งามองค์ อ่อนสอนสวยไหมยาย ยาย
ฮะ
ลำสวยไหม
สวย
วันนี้ยายไม่ค่อยไม่ค่อยลื่นเริงค่ะทุกคนนอนซึมๆนะคะฉันก็เลยต้องมา
ไอ้พึ่งมันชอบดูอะนะ
ลำ ลำฟ้อน <laughs> ระบำให้ยายดูหน่อยอะยายร้องสิฉันจะลำนะยายยายร้องหน่อยสิ
ร้องไม่ได้วะ
ร้องไม่ได้เหรอ ลำระบำชาวเกาะ พายเนาะสนอจับใจ พายเนาะ ลังไหลกระทบหาดทรายดังคืนคืนกระทบหาดทรายดังคืนคืนดีไหมยาย
เออ
จะดูต่อไหม
เออ
ดู
เออ
เพลงอะไรอีกอะอ้าวแกจะเพลงอะไรไอ้ปังมา ลำระบำชาวเกาะ พายเนาะสนอจับใจ พายเนาะลังไหลกระทบหาดทรายดังคืนคืนกระทบหาดทรายดังคืนคืนทุกคนได้ยินเสียงหัวเราะยายไหม
เอามาลำก็มึงอะแหละ
ฮะไอ้ปังมันจะลำด้วย
ไอ้พังมาลำก็มึง
ปังมา ลำระบำชาวเกาะเร็วปัง ลำระบำชาวเกาะ พายเนาะสนอจับใจ พายเนาะลังไหลกระทบหาดทรายดังคืนคืนกระทบหาด ฉันร้องก็ไม่ค่อยเป็นลำก็ไม่เป็นก็ได้นี้เนี่ยก็สร้างเสียงหัวเราะให้ยายนิดๆหน่อยๆทุกคนก็ยายเขาไม่ค่อยสดชื่นวันนี้ฉันก็ไม่รู้จะทำไงเนาะโอ้โห ก็เลยร้องให้ฟังนิดนึง <laughs> ยายดีไหม
เออ
ฉันลำดีไหม
ดี
ดีอยากดูอีกไหม
เออ
อยากดูอีกเปล่าเล่า
ดู
จะดูเพลงอะไร
ดี
ฮะอาบะอีบีโบยเบโบอาบะงี้ดีไหมดีไหมเงี้ย
เออดี
<laughs> ยายไม่ร้องมั่งอ่ะฉันได้ลำอ่ะ
ร้องไม่เป็นวะ
ร้องเพลงอะไรก็ได้อ่ะฉันจะลำ
ร้องไม่เป็น
นั่นดอกอะไรอ่ะ ยาย นั่นดอกอะไร
รักไว้เนื้อหู
เนื้อหู
ฉันอยากจะรู้
ฉันอยากจะรู้ให้ดอกไม้นั้น
ดอกไม้นั้น ส่งกลิ่นหอมเย็นดี
ส่งกลิ่นหอมเย็นหรือจะเป็นมะลิวัน
เป็นมาลิวัน หอมดอก
หอมดอก
ไม้นั้นขอให้ฉันได้ไหมเธอ
ขอให้ฉันได้ ไหมเธอ มีความสุขไหมคะทุกคน
เออ
ยายมีความสุขไหมคะ
ฮะ
มีความสุขไหมคะ
มีความสุข
มีความสุขดีนะคะ ทุกคนละคะ มีความสุขไหมคะ โอเคนะคะ อ้าวเอาแล้วฉันจะหยุดสักหน่อยลองอย่า น้ำสายชนห้วยละหอย ทางบัวตูมบัวบานเรียบไปไว้การงามตา ลมพัดมาชื่นใจ ดอกบัวก็ยังเหลือไหล จำใจ ละทมคมคืน จะเด็ดดอกอื่น ก็ชื่นหัวใจ อ้าวโอเคนะคะทุกคนขอบคุณมาก ๆ ค่ะ บ๊ายบาย